ยนไหนกันบ้างพี่ยังไม่รู้เลยเมื่อวานไม่ได้ถาม
มาจากโรงเรียนปิยะแล้วก็นครพนมวิทยาคมค่ะ
อ่า
คุณ
และข้างหลังเนี่ยคือมาจากเอ่อบ้านพักคนชรา
บ้า คุณเอได้ข่าวว่าปิยะกับนพวเขาเป็นศึกไฟกันไม่ใช่เหรอทวิมิตเนี่ยเพิ่งผ่านมาจริงหรือเปล่าไฟกันจริงหรือเปล่า
ฮะ อ่า อ๋อ
ไม่จริงค่ะพี่ คือที่จริงพวกเรารักกันมากจริงๆ
ใช่ เออ
คือไม่คือไม่ คือแข่งขันกัน แพ้แพ้ชนะก็คือมันเป็นแค่ มันเป็นแค่กีฬาค่ะพี่
ใช่นะฮะเป็นแค่กีฬา
สุดยอดจริงๆ
นะแต่ว่าถ้าแพ้
นายก
ก็
คืนนี้เป็นยัง
นะ
ร้องไห้
ไง
นะ
อ่ะเดี๋ยวขอบคุณน้องด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเส้นวงพร้อมนะฮะบอกพี่แล้วกันนะฮะ
เขาดาวครับ
ค่ะ
ก็
พร้อมยังเอ่ยยังนะ
ตาโตมาก
ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะ
กินอะไรเป็นอาหารฮะ
หรือน้อยเราก็อยากจะจัด
ไข่ห่าน
ไข่ห่านไหนไปแซวน้องเขาเห็นน่ารักน่ารักไม่ได้ต้องแซวนะเนี่ย
เพื่อ ทำกิจกรรมให้กับ คนจังหวัดนครพนมเราได้มีโอกาส
แซวทุกคนนะ
ได้ออกมาพักผ่อน
ระวังไว้
โต้ลมหนาวแล้ว
ระวังไว้
เดี๋ยวน้องเขาจะเต้นท่าโปรโมทให้ดูสอนพี่เต้นบ้างอยากเต้นบ้างอะท่าอะไรนะ
ก็มานับถอยหลัง เพื่อต้อนรับศักราชใหม่ของเราฮะ สองห้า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 
ไหนท่าประจำวงไหนขอ
ได้มีความสุขครับ
music
ส่งความสุขให้กับพี่
music
เปา
น้องชาวนคร
ขอ music หน่อยค่ะ music ให้หน่อยพี่พุทธเอ๋ย